เอ้ยดูดีวะ โอ้ หนาบวยที่คาดฝันไอ้สัตว์เอ้ย
ทันอยู่
เนี่ยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นใครเลยเออเฮ้ยมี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 แต่ไม่ลงหนามมวย
โอ้ เหงาว่ะไอ้เหี้ยอยาก
ไม่ไม่ลงหนามมวยอีกแล้วไอ้เหี้ย
อยากโดนสักห้าตี้ว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยกูลงหลังคาใจเย็นทันมันเปล่าวะ
อืมผมลงชั้นหนึ่งเลยใจเย็นได้นะพี่กิน
แต่ฟ้าใจเย็นไม่ทันมัน
เฮ้ยมันมาลงคาสิโนนี่พี่พี่กิน
คาสิโนคาสิโน เฮ้ยใจเย็นก็มีใจเย็นสองตัวชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งสองตัว
โอ้หล่น
เว้ย ไอ้สัส
เฮ้ยเรามาดัดฟ้าดัดฟ้าดัดฟ้า
เว้ย
โคตรเจ็บเลยดาดฟ้า
เราทำเหี้ยไม่ได้ตอนนี้เรารูปแบบเราพังไปแล้ว มั่วซั่วพูดตรงๆอ่ะไอ้เหี้ย
รอละ
มั่วจัดไอ้แสบ
ไหนบ้างอ่ะ
ใจเย็นสองตัว
คาโน
คาสิโนสองตัวเอาแม่งก่อนดิใจเย็นสองตัวคาสิโนสองตัวมันได้สองสอง
โอเคโอเคครบแล้วครบแล้ว
กูกันใจเย็นวิ่งข้ามมาให้ได้นะ
ได้ปื้มมึงเห็นคาสิโนชั้นสองใช่ไหมถ้าอยู่งั้นอ่ะ
อยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เลือดไม่พอพี่บีแบบ
เออหาดิ
อ่ะกูมาเติมให้ปิดแม่งเลยนะฮะนะไม่เอาแล้ว ข้างในเลยใช่ปะ
ใช่
เดินอยู่
ตอนนั้นพี่พีไม่ได้ดูเลยนะ
ผ่านเหรอ
ลองมันทำมุมคอสแป๊บนึงแป๊บนึงรอรอรอพี่บีเล่นให้รอพี่บีเล่นให้
เออ รออยู่รออยู่รออยู่
เสียงหนักฝั่งขวา
หนักขวา
เอาเลย
ซ้าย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 
น้อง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 อีกตรงนั้นละ
ตัวนึงพี่เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
หมดแล้วนี่
เอ้า ใจเย็นคุณภาพเหรอ
คือยังไงอ่ะจะยังกี่ตัวเพิ่ม
สองตัวผมเห็นสองตัวเลยที่ลงกับพี่กีนอ่ะ
คืออะไรมันวิ่งมาเหรอ
ไม่รู้
ไม่หมดเลยอ่ะ
ไม่รู้ เฮ้ยแต่มันไม่น่าวิ่งมาเร็วขนาดนี้ปะเอาจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวนะแต่เห็นทั้งเมืองแค่สี่ตัวเองนะไม่แต่ถ้ามันวิ่งมาพี่บีก็ต้องได้ยินเสียงอะไรบ้าง
ไม่มาอาจจะวิ่งมาทางหลังแต่ แรกเลยอ่ะ
User joined your channel.
บอกวะ
สวัสดีครับทุกคน
มัน
บ๊ายบาย
อะไรวะ
อะไรวะ
เออแล้วมึงอ่ะ คูณหกเหลือ
User disconnected from your channel.
อ้าวเหี้ยแม่งวะ
อ้าว อะไรวะนะ
โอ้โคตรมึนเลยวะ มี เอ่อ ปาปืนให้เอาป่ะ
เอาดิถ้าเหลือ
ไม่เอาครับ
จะบอกว่าเอา ฮัลโหล
เออ
มาแล้ว
เอาดีหมดเหรอวะ
แต่เหมือนแต่เหมือนเห็นสี่ล่มนี่
แต่ก็ ถ้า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 ถามว่า
ใช่เห็นแค่สีลมนะ
ไม่แต่กู
มันจะ
ครบสี่คิวปะ
ว่าไอ้เหี้ยมันมีตัวหนึ่งมันแมนมันใจเย็นหรือเปล่าอะไรเหี้ยนั่นหนีมา
ครบสี่คิวปะเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เนี่ยก็มันลงมันแมนตัวหนึ่ง
อันไหน
ใช่ไหม
ไม่อาจจะห้าอาจจะห้าตัววะแต่ว่าใจเย็นสองตัว
เออ
เราเราเราเห็นลม
กูกูว่าอย่าไปปิดมันดีกว่าบาร์บี้
งั้นก็รถออกดิไปดิปะ
เออเราไม่รู้ข้อมูลด้วยเฮีย ไปปุ๊บเดี๋ยวไม่คุ้ม
ดึกแล้วไอ้เฮียยิงเริ่มไม่โดนแล้วตอนเนี้ย ทำไมพี่เบอร์เดือทำไมพี่
มีได้มากระบอก เฮ้ยมึงเล็งใจเย็นคนหนึ่งดิกูจะเอาแล้วกลางเมือง
เล่งอยู่ แต่มันสไนนะ
มาเลยง่าย
ไอ้ ไอ้ อ่ะน้องชาย ของพร้อมป่ะอเล็ก
ได้อยู่พี่
เฮ้ยมึงสองคนเราร้อยได้ป่ะ
ไม่ได้
ไอ้เพื่อนเดี๋ยวกูจะขับไปฉีกฮะแล้วก็เดินเล็งฮะแป๊บนึงเห็นมุมก่อน
ตานี้ตะกาเอลแม่งมาแน่ผมบอกเลย
จะได้เลดดอทว่า
อะไรนะสกายแอลเหรอ
เออ เพราะแม่งฟามานานอะไรเฮียไม่เจอทีโอ้ยก่อสาม
โหตกใจนึกว่าเจอคนก็เลี้ยวกลับไอ้สัตว์ ไอ้เพิ่ม
เรื่องฟาร์มอยู่
ไอ้ใจเย็นนะ
มีฝากนอนเล็กได้ครับพี่เปลี่ยนจัดไปครับพี่
เล็งได้เล็งได้เล็งชั้นสุดท้ายได้
ไม่มีปัญหา
พี่บังให้อเล็กอเล็กเอาเนี่ยอเล็ก
ผมขอเจออยู่แล้ว
พี่บังให้พี่บังให้ไป ไอ้เพิ่มเอาลักกี้เพิ่ม
แล้วใครปาแฟดวะ
เดี๋ยวเราต้องสองคันแล้วไอ้โคเวอร์
ใครอ่ะ
ใครปาแฟด
พี่ดิ
อะไร
ฮะ
อะไร
อ้าวกูเฮียอะไรกูเลยถามนะใครปาแฟด
แม็กสิบกัน กับแม็กสิบกับชิคแพด
ไม่ถ้ามันมาแฟดอะถ้ามันปาแฟดจริงมันก็อยู่ใกล้อันนั้นอะ
ไปออก เพิ่มมา แต่ว่าพี่เดี๋ยวเราเราไม่มีหลังคา
เอาเอาอะไรก็ได้เอาบักกี้เดี๋ยว
เออ
เฮ้ยโดนจับกูช้าปะเนี่ย
รออะไรอะ
วงเชี่ยอะไรวะสัตว์เอ้ย เล่นแถวนี้ดักพวกไม้น้ำกันพี่
อะไรนะ
เล่นดักพวกไม้น้ำกันแถวนั้นอะ
ได้ได้ได้ พี่ขอแวะไปหาให้สิบไปสั้น
จากพวกลายบนที่เข้าวงอะ
อยู่ตึกส้มแล้วนั่นไง น็อก
ฮะ
ตึกส้ม
ใครนะ
ตึกส้มตึกส้ม
มึงยิงมันนอกเหรอ
เออ
ถามจริง
เอา อะไรของเขาวะเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
ธรรมดาพี่มินิไง แต่พอยิงไม่ตายก็คือมินิอยู่ดี
เออเร็วเลยเร็วเลย
ไอ้เหี้ยเพราะเป็นมินินี่แหละไอ้สัตว์เลยไม่ตายอ่ะเมื่อกี้มันยืนส่องไอ้ปื้มมั้งเอาแบบเฮ้ยมันกำลังไปแล้วนะมันกำลังขึ้นเขา
ใช่เหรอ <laughs>
แล้วมันก็ยืนนิ่ง <laughs> กูก็เลยซัดแม่งเลย
ตอนนี้นี่นี่คือชัดเลยนะว่ามันลงมาสองคนไม่ใช่คนเดียวละ
เออ
อยากได้แม็กซี่ซี
เอ้า ไอ้เหี้ยแล้ว เอ็ม โฟร์ อยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ไม่มีท้ายแล้วว่ะไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีไทม์โฟอยู่ในโกดังไอบี
คอมเพนเหลือวะ
อ้าวก็เอามาดิ
เป็นเหลือ
เอามาดิเอามาดิของเพนก็เอามา
จะได้แม็กซี่สิบกับชิคพาชิคพาชิคชิคชิค
เจแพดบ้านนี้มี
ชิคแพด
ชิคชิค
มามา
นี่ไงบ้านนี่ไงพี่กินบ้านผมเนี่ย
ชิคชิค ยอด
เนี่ยเปิดมาเขาจะเข้ามาเจอเลยอะ ท้าย เอ็ม โฟร์ คันอยู่ไหนอ่ะอ๋อ ท้าย เอ็ม โฟร์ ชั้นอยู่ไหน เอสอาร์เหลือนี่ไม่มีใครเล่นเหรอ
ได้ ตึกคาสิโน
เอาเลยเอาเลย
โห เอ็ม โฟร์ เหลือเกลื่อนเลยกูหาในเมืองแทบตาย
โอ้โหเลยวะ อ่ะเลย
ไปลุยเอ้า วันแมนพี่กิน
อ้าว
อ้าว
ชัดนะ
จัดว่าชัดเจน
สี่ล่มสามตัวตีเดียวกันไก่แค่นั้นตัวเดียวแล้วไปไล่
เออ นี่ เกมอยู่
กินข้าวยังอ่ะ
ได้ได้ได้เมื่อไหร่ ฮะเข้าใจอยู่ เออได้เอาได้เอาได้
อะไร เอาได้เหรอวะ
<laughs>
คนไปไหนวะไอ้เหี้ยอยากมาท้าไว้สัส บ้านนี้ก็ไม่มีคนลง
อันนี้เงียบจังวะ
ฮะ
ปล่อยว่าพี่ปัญญาอ่อนอยู่สองคนสองคนเนี่ย
เฮ้ย ทำไมเหมือน รถอยู่ซ้ายปะวะใครมากูเนี่ย เล็กรถอยู่ซ้ายปะ
ใช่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 
ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แถวหน้าของผมเลย
ไม่รู้ อยู่ซ้ายๆอ่ะกูดังปะวะ
มาอยู่ไหนวะ
ความรู้สึกมันบอกว่ากูดังว่ะ
เป็นไงได้ยินเสียงแถวพวกพวกมึงเหรอ
เออมันแว่วๆเข้ามา หายไปแล้ววะ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ my god เฮ้ยนี่ไงหน้าผม
หน้าเราหน้าเราหน้าเรา
โอ้ยแม่แก๊งใหญ่ไอ้สัตว์ แก๊งใหญ่หน้าผมแก๊งใหญ่
ในหลุมเหรอ ในหลุมเหรอ
หลุมเหรอ
เออเออเออ
กูดับเครื่องมาแล้ว
มีห้องน้ำปะ
มีไอ้หลุมห้องน้ำเลยหลุมห้องน้ำเลยเพิ่มหลุม
เฮ้ย
เออไม่เออนั่นแหละ
ห้องน้ำเลย
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว
ขับรถชนมาตัวหนึ่ง
อยู่มึงเพิ่มอยู่มึง
ชิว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 มันไม่รู้มันไม่รู้
เอ้ยเล็กมันฉีกขวามาด้วยตัวหนึ่งอ่ะ
ระเบิด
เฮ้ย
อ่าห้องน้ำตัวนึงห้องน้ำตัวนึง
พี่ได้นะไอ้เจ๊
เหี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนให้
จะเอารถไปฉีกก็ได้นะเล็กจะเอาไปอ่ะพี่ปั๊มยาอยู่
โอเคพี่ ทีมเล่นเนินใกล้ให้พี่
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ไปรวมกับเพื่อนดีกว่าเองเองอ้อมทางนี้ไปถ้าไม่คิดว่าเราไปรวมฝั่งนู้น
ไปเช็คพี่เพิ่ม
เจ็บหนักสองตัวพี่เกณฑ์เจ็บหนักสองตัว อีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บ
รถรถหลังรถหลังรถหลังรถ
หลังรถหลังรถหลังรถ
กระถาปังมากระถาปังมา
มาลองมาลอง
เฮ้ย
แต่วันหน้า
<laughs> ไม่มีใครไม่สนใจไม่ได้เลยว่ะเนี่ยก็บอกเลย ไม่ว่าใครก็ต้องร้องอดควรเมื่อเจอสิ่งนี้ อะไรวะน่ะผู้จัดการก็เอ่ยปากมาแล้วนะฮะจังหวะนี้ น่าต้องหาข้าวกินเองนะพรุ่งนี้เช้า
เออกูก็ว่ากัน บอกพวกนี้กูไม่สั่งข้าวนะน่าสงสารที่พวกไอ้เหี้ย
<laughs> วันนี้หาแดกเองเลยสัตว์
เออ
<laughs> โอ้ยคุณแปดเหลือนี่ครับในนี้ครับ
เออ
อย่างรวยเลยคิดอย่างรวยเลยแก๊งเนี้ย
เออของแม่งเยอะมากเลยวะ
นี่เพิ่งฝ่ามาเมืองแตกมาเลยอะแก๊งเนี้ย
<laughs> ปลาเบิงแตกเลยอะ
เออ
ไปนะพี่
อะ
ไปนะพี่หนาวเหรอ ใครหนาวปะ
ไม่นะ
ไม่อะกำลังดีเลย
ใช่เหรออ่ายี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด เอาผู้จัดการผมหนาวอ่ะ
ลมแบบ กำลังช่ำๆอ่ะ
กำลังดีอ่ะเออไม่ควรเบาอ่ะเออใช่ป่ะเล็ก
ใช่ แต่วันหน้า
รถกูหายไปไหนวะ
รถมอเตอร์ไซค์มันก็จอดอยู่ทางขวามือนั่นไงปื้มตรงนี้แถวๆเนี้
เออวะ
จอดอยู่ที่เดียวกับพี่อ่ะเพิ่ม
ย โอ้ยเหี้ย
จอดอยู่ห้องน้ำอ่ะ เป็นไอเป็ดไปเนี่ย ลืมรถตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยวงเหี้ยอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวเราหาอะไรมีคนนอกก่อน
เอ้ยเราไปเล่นขอบเมืองออกขวาไปดิครับในเส้นเหลืองอะครับไปเล่นเส้นเหลืองครับ
ไปตรงไหนก็ได้ที่มีคนนะ
เส้นเหลืองเส้นเหลืองเพิ่มเส้นเหลืองน่าจะมีคน
บ้านนี้ว่าง อ่าบ้านนี้ว่างไปส่องฮะ
ไม่เอาบ้านว่างผมต้องการบ้านมีคน
เอ้ยหมายถึงว่ามึงก็ไปจอดเขาดิ
เออ เออต้องการบ้านมีคน
มึงไปจอดเขาดิเนี่ยมึงไปจอดเขาดิแล้วมึงก็ส่องต่อไปเริ่มจากฝั่งนู้นดิ
<laughs> จัดไปครับ
เออไปกินรอบนอกในเมืองปล่อยไปเถอะร้อนอ่ะ
เออในเมืองปล่อยไปเหอะไอ้เหี้ยผมว่าในเมืองไม่มีคนเล่นด้วยซ้ำอะวะแรงอะ
ใช่ใช่ เออไปเอาไปเอารอบนอกเถอะ
มีแค่ตี้เดียวไอ้เหี้ยแบบตี้อาจจะมีเต็มที่เลยสามตี้แต่ว่าเล่นขอบเมืองหมดเลย
ให้แปดตี้ในเมือง
นี่ไง
เฮ้ยอาร์คยิงไหนวะ
แต่อะ
ข้างหน้าเราปะน่ะ
รู้อ่ะเออแต่มันไม่ไกลนะ
ไอ้เหี้ยต้อง ต้องทวงปืนแม่งไหวเหี้ย
เข้าใจ
โอ้ยขับรถอะไรของคุณครับเนี่ย
กูขับของกูดีๆมึงเหินลอยข้ามทางเลย
พี่ไอ้ตัดหน้าผมนะผมต้องปาดตรงเนี้ย โอ้
คืออะไรวะ
ซื้อแบบขี่มาปะเนี่ย
มาใจให้สนุกกับคุณ ไอ้สัตว์
ใครดูโล่งๆวะ
เชิญเชิญก่อน เป็ดพักแล้วครับ อ๋อว่าไงครับพี่ ไปครับทีมงาน
เช็ค mark หนึ่งดิ
เอาไปไปไป
แล้วใครเขาควันดำวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียน้ำมันหมด อืม อืม
ในเมืองเลยว่ะยิงอยู่อะ
อืม อืม
เฮ้ยบนไปข้างล่างดิ บอกวงเรา
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยผมว่าคนมัน
อีก
เฮ้ยวงนี้ว่ะ
มาทางนี้แน่เลยว่ะ
กูว่าต้องมาแน่เออกลับไปโซนดีกว่า
เราต้องกลับว่ะเออ
เออ
เอ้ยอย่างน้อยๆควรขึ้นเขานี้ก่อนนะเขาหนึ่งอะแล้วค่อยกลับเข้ามาดีกว่าว่ะเผื่อเจอคนเล่นขอบวงเว้ย
ว่าตีนมาแน่นอน
mark หนึ่งอะ มีใครมาปะ
อะไรนะไอบี
ไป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  พี่ไม่กินไม่กินพี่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 ขี่มาข้างผมดิพี่ได้ยินพี่ได้ยินพี่ได้ยินอะไรพี่ขี่มาข้างผมพี่ขี่มาข้างผม
นับหนึ่งเหรอ ว่า มา
ขี่มาขี่มาเร่งความเร็วมา แฮะ
เออเดี๋ยวซึมซับความปัญญาอ่อนของพี่ได้ดีน้องชายถือว่าเอามาใช้ในยามที่จำเป็นได้ดี
airdrop ว่ะ airdrop ว่ะโอ้ยใครแม่งเก็บ airdrop ไว้สัตว์ ไอ้เหี้ยอักแน่เลย
คาดหวังแค่นี้ คาดหวังกูแค่นี้นะเพิ่ม ตีไปเลยดิ เอ้า
อะไร
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
อะไร
อะไร
เป็นอะไรวะงงหมดแล้ว
เออ
โอ้
อะไร
โอ้โห
เอาเฮ้ย
เอ้า
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย เออ ไอ้สัส ไอ้เล็กแม่งคงบอกโคตรปัญญาอ่อนเลยเนี่ยไม่เห็นทุกอริยบทกูเลย โอเคมาน้องชาย พี่เอ๋อบางเวลา
ทุกเวลาก็บอกเข้าไป
เฮ้ยเมื่อกี้ถึงพี่เอ๋อทุกเวลาแต่ปื้มเอ๋อตามพี่ก็โอเค
ไม่ไม่ไม่ได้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  เฮ้ย
ตัดแล้วตัดแล้ว
เฮ้ยเอา เฮ้ยอย่าเอ๋อดิ
แล้วคนมันไปตายที่ไหนกันหมดวะไอ้ส้นตีนเอ้
เออว่ะเห็นด้วยนะ
ย ไม่มาแถวนี้วะ
เอาง่ายนะไม่เราไม่เจอใครเลยเส้นเนี้ย
ไอ้เชี่ยเงียบจังวะ
เออ
เฮ้ยอะ
เนี่ยไอ้เชี่ยอาร์คอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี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 ่เสียงอยู่แถวนี้เลย
ในเมือง
เออมันคือในเมืองใช่ถูกต้อง
เชี่ยเหลือเชื่อ
ในเมืองไม่มันนะ
นี่บ้านนี้เลยกูเจอแล้วบนหลังคาเจเลยเฮีย
โอ้โหเหลือเชื่อ
จากหลังคาเลยอ่ะ
เออเห็นแล้วหลังคาเลย
เออ
เออ
เฮียไม่มีคนอยู่ฝั่งผมเลยวะ ไอ้สัตว์
ได้ไหมน้องชาย
อย่าบอกนะที่พวกคนอยู่ในเมืองหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูว่าแชมป์นิ่มๆไหวสัตว์ตอนเนี้ย
แนม
เฮ้ย
เออ
ฟังฟังฟัง บ้านนี้มีคนวิ่งอยู่คนเดียว มังหนึ่งมังหนึ่ง วิ่งอยู่วิ่งอยู่เออวิ่งอยู่วิ่งเข้าบ้านไป
ครั้งหนึ่งเหรอเหยื่อ เหยื่อเหยื่อ
มันวิ่งเข้าบ้านไปตัวเดียวเลยแล้วรถพี่กินน้ำมันหมดอยู่หน้าบ้านมันยังไงมันก็ไม่มีรถ
โอเค
แต่เห็นแค่ตัวเดียวอ่ะ
ไปเล็ก สแตนบาย
อ่ะ
ไป ลุก
ดูให้ดูให้
จังหวะนี้เลย การไม่ให้มันออกอเล็กไป
ไปไปไป
ตอนนี้หาไม่เจออ่ะ
ไป
ล่าสุดวิ่งวิ่งไปหลังปูนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งบอกกันในเมืองจริงเหรอ
เฮ้ยตรงนี้มีคนวิ่งลงมา
ไหน
กราฟเหลืองอยู่ตรง mark หนึ่งเลยกำลังจะเข้าหลังโกดังไปเอาที่นั่นแทนเฮ้ยอยู่ข้างโกดังตัวหนึ่งแล้วพี่กิน
เอ้า
mark หนึ่ง mark หนึ่งเลย
อะไรวะน่ะ
mark หนึ่งเลยวิ่งมาหาพี่อยู่มันวิ่งมาหาพี่เลย mark หนึ่งเลย
ขับไปหน้ากู แต่วะไม่ใครเลย
สองตัว mark หนึ่งสองตัว
เฮ้ยปื้มเจ้า
สองตัวนะสองตัวนะนั่งยิงแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วยเฮีย รับหนึ่งดิช่วยด้วย ดิ เอ๊ะ ต้องมึงไอ้เฮีย
โดนยิงโดนยิงไม่ได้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 
ไอ้เฮีย
อะไร
มาช่วยกูดิ
สวยสวย
รถมันอยู่ไกลผม
ห่วยเอ้ย
กูกลับเองอะไรกูกลับเอง
โอ้ ใครช่วยยังมีใครช่วยยัง
เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง
เออ
เอ๊
โอ้ให้คนอยู่เป็นกิโลไปช่วยเลยเชื่อจริงๆเลย
ไม่เดี๋ยวนะแล้วตัวบ้านนี้อ่ะแล้วตัวบ้านมาสามล่ะพี่บี
อาจจะอาจอาจจะกำลังวิ่งวนออกไปอย่างนี้เพิ่มพี่ว่านะ เพราะพี่ไม่เห็น อาจจะออกไปลายนั้น
ชนะไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ใช่อยู่หน้ากูวิ่งอยู่กลางลานหน้ากู สองนัดแล้ว นอนอยู่ตรงพุ่ม
ผมขับรถกลับวะ
น่าสงสารไอ้เหี้ยอยู่ mark เหลืองถ้าหันมาได้ยิงด้วยได้อยู่เนินสูงพอ
อ่ะพี่
เอาเดี๋ยวกูปั๊มยาก่อน
เฮ้ยฟังป่าเหลืองมีไอ้ดอกตกเอออยู่ใน
มาร์คเหลืองเหรอ
mark เหลืองเลยอยู่กลางลานโล่งอ่ะ
รอแป๊บรอแป๊บพี่
ป่าเหลืองมีไอ้ดอกอยู่นะปื้มในหมู่บ้านเราเลยอ่ะ
มาแล้วเดี๋ยวผมมา
มาร์คเหลืองคือมาร์คหนึ่งเองนะ
ใช่พี่มันเป็นกลางลานโล่งเลยเว้ยผมยิงไปติดมันไปสองนัดอะ
แล้วใครเขามาทิ้งรองเท้าไว้ตรงนี้วะ
เย็ดเค fake smoke ว่ะปา smoke ใส่บ้านแต่มึงอยู่ตรงพุ่มกูเห็น <laughs> กูเห็นมึง อยู่ตรง mark เหลืองเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นสมองแล้ว
ไม่ไม่พี่มันอยู่ก่อน smoke อีกพี่มันจะมีพุ่มน้อยๆอยู่ตรง mark ผมเลยเป๊ะเลยเนียนโผล่แล้ว
อ๋อตามตามต้นไม้
โดนนัดหนึ่งโดนสองนัดแล้ว <laughs> เอ้ยเพื่อนมาเก็บ airdrop ยังไงที่บ้านอะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเอ้ยที่บ้านยังไม่ได้เก็บพี่
เฮ้ย
airdrop นะที่บ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เก็บลูกข้างนอก
เฮ้ย
ที่บ้านเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้นั่นตัดมาสี่ไอ้เพิ่มปะ
โอเคโอเคโอเค ฮะไม่ได้ยินผม
ตัวเล็ก
ตัวนี้ตายเลยตัวนี้ตายเลย
เฮ้ยขอบเมืองวิ่งอยู่ป่าป่า
เมื่อกี้
อะไรมั้งสี่สองตัวน่ะ
ให้นะ ป่าป่าเนี่ยวิ่งอยู่ป่าเหลืองอะนอกวงด้วยอะ
ส่งในบ้านเลยเหรอพี่บี
ใช่ใช่ใช่เปิดตรงในหมู่บ้านเลยบ้านฟ้าเลยอะ
ไอเนี่ยตีตีตีเนี่ยตีเนี่ยคือตีที่
สวัสดีทุกท่านนะครับเป็นไม่ได้นะครับต้องมีขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวพาเรียนที่สองขอบคุณมากครับ
ใช้เอ อะไรวะอาร์กอะ เอเอสอะไรน่ะ
ฟรีซับช่องนะเดี๋ยวซับไม่ค่อยมี
งานเล็ก
นี่ไงซับเหลือหกสิบเก้าบาทนะ
อะไรพี่
skill play เยี่ยมยอดเยี่ยมมากเล่นแบบนี้
ครับถ้ากดในคอมอะครับ จัดไปดิฮะ
เดี๋ยวน้องชาย
ยัง
การเป็นคนที่ดีไหม โอเค มึงเอ๋ออะ
มันปีคนเดียว ไอ้เหี้ยอาร์คนี่หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยเริ่ม
ที่อันนี้มันยิงเยอะนะไอสัตว์
เหี้ยเริ่มไม่ชอบชื่อ
ไม่ก็หลอดเหรอไอ้เหี้ยเจอไอ้สัตว์
เวียปืนไปทิ่มโกดังเขาเลย เอาจัดกูบอกเลย
เอ้ยตี้มันน็อกหนึ่งในของกูแรงอะดูจากชื่อแล้วอะ
โอ้ยเหี้ยไม่น้องได้ไงวะ
โอ้ยเฮียแล้วมึงน็อกได้ไงวะ
เฮ้ยเหี้ยนี่นั่งทำไมตรงนี้วะ
แล้วมึงน็อกได้ไงวะปื้มมันไม่น็อกไม่เป็นไรแต่มึงอะน็อกได้ยังไง
ไอ้สัสผมยิงตัวคอนเทนเนอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลังมา พี่กินหลังมา กระดังกระดังกระดัง
ให้ฮะ
คอนเทนเนอร์แดงมีตัวหนึ่งพี่บีแล้วก็ในโกดังตัวหนึ่ง
โอเคครับ
เออกอซ่ากับ เอ็มเคกู
เฮ้ยซ้ายกูตัวหนึ่ง
เหี้ย
แดดดี้ตายห่าไปแล้วครับ
จะลองแล้วจะลองแล้วอยู่ในรถแดง รถรถคันนี้ โอ้ เจ็บละเจ็บละเออรถคันนั้นนะที่มึงมองใช่ใช่
โอ้มันเมืองยิงมาว่ะเมืองยิงใส่หัว
ไป
ไม่ได้
ผม
เจ็บอีกรอบนึง
เดี๋ยวไปพี่เราไป
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่ ปั๊มมาเหมือนกันนะ อยู่หลังรถฝั่งขวาเอออะไรเออตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ มันต้องออกหมดเลยบี
มีคนย้ายไปตรงมาร์คเลยผมตัวหนึ่ง ตีเศษมั้ง
ไอ้บีมีคนอยู่ข้างบนคนหนึ่งนะข้างบนเลยบนสุด
โกดังมาสี่อะสองตัว
เฮ้ยสองตัวแล้วสองสามตัวเลยเฮ้ยสามตัวเลยว่ะเฮ้ยสามตัวว่ะมันต้องเข้าลายนี้
เอาครบแล้วดิงั้นโกดังมาสี่สองตัวแล้วซ้ายก็สามครบแล้ว
สามสามสามไม่เหรอถ้าอย่างเงี้ยต้องสามสามสามเปล่าหรือว่าข้างบนมีเศษอยู่
อยู่กลางโกดังเลย
แต่โกดังก็อาจจะสามอะ
ตัวหนึ่งเหรอ
กลางโกดังเมื่อกี้มันปีนขึ้นที่สูงอ่ะ
เฮ้ยมาดักมาดักมุมบีให้หน่อยดิมุมมุมที่บีอยู่แล้วแบบมันจะเล่นกับโกดังได้เดี๋ยวบีจะหาตูตี้ซ้ายก่อน
มามาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะได้สปอตถูกว่ามันอยู่ที่ไหน พี่ว่าสามสามสามอ่ะเพิ่ม
เออก็อาจจะเอ ก็ซ่า เอ็ม เค พี่ในโกดังไปเก็บเลย
โหไอสัตว์อาวุธสงครามไปนะ
ไอ้เหี้ย
มันวิ่งลงบ้านได้แต่ยังไงวงหน้ามันก็ต้องออกอยู่ดีพี่กีนเตียนอะ
แม่งนั่งรอโชว์ผมไอ้สัตว์
เฮ้ยหน้าผม เฮ้ยไม่ตายเม็ด เสื้อแดงโคตรเจ็บเลยพี่
ไอ้เหี้ยนี่ออกมาจากโกดังเสื้อแดงออกมาจากโกดัง
ใช่ใช่ใช่เจ็บมากเหลือหนึ่งอ่ะ
เออเสื้อแดงเสื้อแดงที่โกดัง
ข้ามไปแล้วตัวหนึ่งน็อก
เดี๋ยวว่า
โอเคแสดงว่ากระดังออกหมดแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยอาร์คนี่ว่ะไอ้เหี้ยอาร์คนี่ว่ะ
นี่นี่มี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 ตี้นี้ไอ้ตี้ที่ฉีกมาอยู่อยู่มาพี่เล่า
ไหนเดินหน้ามือเหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งเข้าหมู่บ้านอยู่สองตัวสามตัว
เอาดิ
มันเล่นแค่ตัวเดียวนะตอนนี้ระวังขวาด้วย
เอาดิเอาดิ เจ็บนะ
ไอ้เหี้ยแม่งนำมากูสามตัวเลยว่ะเพิ่มเหี้ยใจใจแม่งได้สัตว์
เที่ยวอ่ะมันเที่ยวอ่ะสโมกเลย
มันมีคนอยู่คอนเทนเนอร์แดงด้วยนะล่าสุดอ่ะ
เฮ้ยหลังมาจริงด้วยว่าละ
อุ้ย น้องรัก
เห็นแล้วหลังอะเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
กำลังจะอันนี้เลย
เอาแม่งก่อนได้พี่หลังอะโอ้เหี้ยเสียดายว่ะดักตีย่านฟรีไม่ได้ดัก โอ้โหเป็นเนินซ้อนเนินอีก
ไปลงล่าง
ตอนนี้ สั่งกูมาแน่นอน
เจ็บแล้วพี่บี เอาเลยเจอเลย
โอ้ โหนมาก
หมดแล้วนะเหลือสามตัวไอ้เหี้ยกูต้องไปเริ่มจากซ้ายสุด แม่งข้ามแน่
อยู่กับพี่กินตัวนึง เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยเสียงดอมพี่บี
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้แล้ว
เจอเจอเห็นละ
ทางนี้มันเองพี่
โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่ตายได้ไงวะนะ เอาสามเอาสามเอ้ยพี่บีหน้าพี่ตัวนึงมาร์คสี่มาร์คสี่
ถมกูสามตัวมั้งเนี่ย
อ่า
ตัวนั้นน็อกละตัวที่ยิงอ่ะ
อยู่หน้าพี่บีแล้วพี่
เดียวแล้ว
ตัวหน้าพี่หายไปปะ สองหนึ่งหนึ่งปะ
เออ ไม่ทางสุดท้ายแล้วของสุดท้ายแล้ว รอวงแล้วกันนะ
ผมว่ามันวิ่งไปหมู่บ้านแล้ววะ
อาจจะ เดินก็โง่ฮะ ไม่เดินก็โง่อยู่แล้วเอาจริง
อ๋อเสียงพี่คีน
ครับพี่
อยู่บ้านนะพี่ผมว่า
ไปหมดเลย
มันข้ามมามันเป็นตัวข้ามมา มันข้ามมาจากบ้านฝั่งตรงข้ามนู้นอะ
อ่า
ถอดไปเลย
ในในหมู่บ้านมีหมวกสามกสามนะมันอาจจะมี อาจจะได้ไป
เราแชมป์ไปไหนเฮีย เราอยู่ข้างบนมันก็ได้พี่
เออไม่ออกหรอก
แล้วก็เจอมันก็ค่อยเดินใส่แม่งเออ
อาจจะเนี่ยมันอาจจะอยู่ขวาข้างข้างบนก็ได้เพราะว่ามันอาจจะอ้อมไปเอาผมไงเพราะผมขับรถไปจอดนู่นในเนินต่ำด้วยไง
ก็ได้
หน้าผม นี่ไงมันวนมาหารถผมเว้ย
ลองลอง
ไอ้เหี้ยเก็บก่อสร้างกับ เอ็ม เค ไม่ได้เล่น